เรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่
สิบ ปีแล้วนะครับที่เครือเรามียุทธศาสตร์ความยั่งยืน
สำคัญคือการวางเป้าหมายและการวัดผลที่ชัดเจน
อุบัติเหตุเพียงครั้งเดียวอาจจะเปลี่ยนชีวิต
เราต้องการทำธุรกิจอย่างดีอย่างมีคุณธรรม
Policy หรือว่ากรอบนโยบายที่สำคัญในการขับเคลื่อนเข้าสู่การปฏิบัติในทุกๆ บี ยู เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของ corporate governance หรือว่าการกำกับกิจการที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องของระบบกระบวนการในการบริหารองค์กร เราจะทำยังไงให้องค์กรเราที่มีหลากหลาย บี ยู หลากหลายกลุ่มธุรกิจ แต่สามารถมีกรอบมีระบบในการบริหารจัดการที่เรามีการสร้างประโยชน์ให้กับผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดแล้วก็เท่าเทียมกันโดยอย่างแรกก็คือในเรื่องของ responsibility หรือว่าความรับผิดชอบ บริษัทเองเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบในการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ แล้วก็การติดตามผลการดำเนินงาน และที่สำคัญก็คือเรื่องของความโปร่งใสนะครับ transparency ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลอย่างเพียงพอ ทันเวลาตรวจสอบได้ เมื่อเราเปิดเผยข้อมูลแล้วเนี่ยเราต้องเปิดเผยข้อมูลให้ครบทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม หรือว่ามีความเป็นธรรมหรือว่า fairness นั่นเองนะครับผู้มีส่วนได้เสียในองค์กรเนี่ยมีหลายกลุ่มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า พนักงาน คู่ค้า ผู้ถือหุ้น เราต้องสื่อสารให้ครบถ้วนทุกกลุ่มธุรกิจ อย่างที่ สี่ เองเนี่ยความสำคัญของการมีส่วนร่วมของตัว shareholder stakeholders ในหลากหลายกลุ่ม ในหลาย ๆ ครั้งนะครับในการกำหนดนโยบาย ต้องมีการถ่ายทอดไปยังกลุ่มของคู่ค้า stakeholders แล้วก็หลายครั้งต้องนำองค์ความรู้ของเครือนี้เข้าไปช่วยยกระดับคู่ค้าของเราด้วย อีกทั้งการเข้าใจความคาดหวังของคู่ค้า แล้วก็กลุ่ม stakeholders แล้วก็การปิด gap เรื่องที่ห้าครับเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมหรือว่า ethical เป็นเรื่องการดำเนินงานที่มีความซื่อสัตย์วันนี้เครือมีการสร้างวัฒนธรรม เรื่องคุณธรรมจริยธรรมลงไปถึง frontline หน้างาน ในส่วน Head Office แล้วก็ขึ้นมาถึงระดับของผู้บริหารด้วยนะครับในทุกๆระดับ เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมที่อยู่ใน หก ข้อค่านิยมของเครืออยู่แล้ว ตลอดจนการป้องกันเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันกระบวนการตรวจสอบ audit ต่างๆก็จะเป็นข้อ หก นะครับ เป็นเรื่องของการตรวจสอบความรับผิดชอบ accountability เป็นเหมือนกับการตรวจเช็คสุขภาพจากตัว third party ด้วย เพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆที่ประกาศในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจอย่างเป็นระบบสำหรับภาพที่เห็นนี้นะครับก็คือยุทธศาสตร์ความยั่งยืนของเครือเจริญโภคภัณฑ์เรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับในการที่จะนำอาหารคนอาหารสมองเพื่อไปสร้างมูลค่าร่วมกันนะครับเพื่อให้เกิดสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของทุกคนผ่านสี่แกนหลักครับแกนแรกคือเรื่องของการไปทำธุรกิจที่ประเทศไหนก็ตามเนี่ยเราต้องเคารพกฎหมายเรื่องของตัว regulation and standards นะครับก็คือมาตรฐานต่างๆแค่นั้นไม่พอนะครับเรายังมีการนำเป้าหมายของ สิบ ยู เอ็น Guiding Principle เนี่ยมากำหนดเป็นตัวชี้วัดในองค์กรด้วยนั่นคือหลักหลักการของความยั่งยืนของสหประชาชาติในส่วนที่สามนะครับเป็นเรื่องของ ระบบคุณภาพที่เราเรียกว่า ซี พี Excellence Management Approach นะครับที่เรานำเรื่องของกรอบของ ซี พี Excellence เนี่ยมาใช้ในการบริหารจัดการ แล้วก็เรื่อง Sufficiency Economy หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงในการบริหารความเสี่ยงในทุกระดับ เราก็มาใช้ในการบริหารองค์กรด้วย ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าเรามี เค พี ไอ ผ่าน สาม แกนก็คือ Heart Health แล้วก็ Home ซึ่งทั้งทั้ง สาม แกนเนี่ยมีตัว เค พี ไอ ต่างๆกัน สิ่งสำคัญเลยก็ต้องมีตัว policy ที่มาช่วยกำกับกรอบนโยบายแนวปฏิบัติ Approach Deploy Learning Integration หมายความว่านโยบายคือ approach ที่ดี เราต้อง deploy คือเอาลงไปใช้งานจริง เอาลงไปปฏิบัติจริงในองค์กรนะครับ แล้วเกิดกระบวนการเรียนรู้ และเกิดกระบวนการทำงานร่วมกัน ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นนโยบายและแนวปฏิบัติของเครือที่มีอยู่ทั้งในหมวดของสิ่งแวดล้อม สังคม governance policy แล้วก็ guideline ผ่านตัวคู่มือที่เป็น Code of Conduct ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสื่อสารนโยบายในวันนี้ การสื่อสาร Code of Conduct ในวันนี้เนี่ยจะเป็นแกนหลักที่สำคัญที่จะทำให้เกิดระบบการบริหารจัดการที่มี governance มีธรรมาภิบาลที่ดี ตลอดจนมีการปิดแกลบนะครับในด้านของความยั่งยืนกับความคาดหวังของ stakeholders